สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำที่เคยครับเป็นพระขุนแผนนะครับของหลวงปู่แย้มวัดสามง่าม รุ่นนี้ทันหลวงปู่แย้มเสกนะครับผม หลวงปู่แย้มก็เป็นเกจิชื่อดังนะครับศิษย์หลวงพ่อเต๋ หงทองวัดสามง่ามด้วยกันนะครับรุ่นนี้นะครับใช้ผงเก่า นะครับใช้ผงเก่าแล้วก็ผงพระขุนแผนแล้วก็ ผงพายกุมารนะครับผงว่านต่างๆนะครับ เอามารวมสร้างเป็นพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับ สวยเก่าเลยนะครับผม นะครับทันหลวงปู่แย้ม นะครับ แล้วก็ผงพวกผงกุมารนะครับผมผงพายกุมารก็อย่างที่ที่ทราบนะครับว่า พระขุนแผนกับเรื่องของกุมารเนี่ยไปด้วยกันเลยนะครับผม สวยสดงดงาม นะครับ ปู่แย้มท่านก็เป็นพระเกจินะครับ นะครับ พระธาตุเสด็จนะครับพระเกศาแล้วก็สรีระไม่เน่าเปื่อยนะครับ สวยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้อวยพรพระเครื่องโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ